สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่าน มาไหว้พระกันที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ชื่อวัดว่าวัดสระกำแพงใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลสระกำแพงนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นวันอาทิตย์ ก็ ภายในวัด และบริเวณวัดผมก็พยายามจะ เก็บภาพมาให้ได้มากที่สุดนะครับ ทางเข้าวัด มีอยู่ หลายประตูนะครับ พอผมเข้ามาแล้วผมก็ได้เข้ามา ไหว้พระที่อยู่ในโบสถ์ก่อนนะครับ เผอิญวันที่ผมมาได้ เจอหลวงพ่อท่านนั่ง อยู่ในโบสถ์พอดีก็เลยได้ให้ท่านได้ประพรมน้ำมนต์ให้นะครับ ในวันนั้น ภายในวัดนี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ รวมถึง เป็นโบราณสถานที่อายุกว่าพันปีเลยนะครับ วัดสระกำแพงใหญ่แห่งนี้ แล้วก็ได้เป็นวัดที่ ค่อนข้างที่ว่าจะมีชื่อเสียง โด่งดัง มากที่สุดอีกวัดหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับ เพราะวัดนี้เป็นวัดของ หลวงปู่เครื่องนะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์ สายปฏิบัตินะครับ สั้นท่านได้เป็นผู้ ก่อตั้งวัดนี้ขึ้นมานะครับ โดยที่สังขารของท่านก็ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ ท่านใดมาเที่ยวหรือมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนี้ อย่าลืมแวะเข้าไป กราบไหว้สรีระสังขารที่ไม่เน่าไม่เปื่อยของ หลวงปู่เครื่องเพื่อเป็นสิริมงคล แก่ชีวิตและก็ครอบครัวด้วยนะครับ และที่สำคัญ อีกจุดจุดหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นพระพุทธรูปปางนาคปก องค์ใหญ่อยู่นะครับผม อายุพันกว่าปีเลยครับ ซึ่งดูแล้ว ดูแบบมีพลังขลังมากเลยครับ ก็ ผมมาผมก็ ตั้งใจว่าจะมาปิดแผ่นทอง แต่เผอิญว่าแผ่นทองก็หมดครับ เลยไม่ได้ปิด ที่องค์พระ ปางนาคปกอายุพันกว่าปีครับ ก็พระปางนาคปกอายุพันกว่าปี องค์นี้ก็ได้ เจอตอนที่ได้ ค้นพบโบราณสถานแห่งนี้นะครับ ก็บรรยากาศภายใน วัดก็มีอยู่ หลายที่นะครับที่สวยๆ รวมไปถึง พระอิยมุนีนะครับ ถ้าผมพูดผิดไปขออภัยด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เป็น องค์ที่สาม และมีอยู่สามองค์ในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวจะ ค่อยๆไล่เรียงไปนะครับว่าตรงไหนเป็นจุดไหนบ้างนะครับ ก็บริเวณรอบๆ ของวัดนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีร้านค้าขายพวกเสื้อผ้า ต่างๆ แต่เสื้อผ้าก็สวยงามนะครับ เป็น ผ้าทอ ผ้าถุงต่างๆนะครับ บริเวณ รอบๆวัด และตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับ ของโบราณสถาน มองเข้าไปก็จะเห็น พระองค์ ใหญ่ยืนตั้งตระหง่านอยู่ตรง หน้าโบสถ์นะครับ เนี่ยครับโหสวยงามมากเลยครับ จริงๆแล้ว คนถ่ายภาพเป็นที่ดีกว่าผมน่าจะเก็บภาพได้สวยงามกว่านี้เยอะเลยนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมากมาย มีแค่มือถือเครื่องเดียวครับ ในการ ถ่าย เอามาไว้ให้ทุกท่านได้ ชมได้ดูกันครับ เผื่อ ผ่านไปผ่านมาจะได้แวะมาเที่ยว หรือว่าท่านไหนที่ตั้งใจ จะเข้ามาเที่ยวมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก็จะได้ มาได้ครับ จะได้รู้เห็นว่าสถานที่แห่งนี้ มีความสวยงาม มากน้อยขนาดไหนนะครับ อาจจะถ่ายสวยบ้างไม่สวยบ้างก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาผมไปเที่ยวที่ไหน ผมก็อยากจะเก็บภาพสวยๆ เอามาไว้ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ เผื่อท่านจะได้ ไปเที่ยวตามรอยที่ผมไปเที่ยวบ้างนะครับ ก็พยายามจะเก็บภาพออกมาให้ได้ดีที่สุดแล้วก็สวยที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นภายในโบราณสถานนะครับ ที่มีอายุ พันกว่าปีเลยนะครับ ก็ถือว่ายังค่อนข้างสมบูรณ์อยู่เหมือนกันนะครับ แล้ววัด ก็ตั้งอยู่ตรงข้างๆเลยครับเนี่ย อย่างเงี้ยเราอยู่ลักษณะนี้ครับเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด หลวงปู่เครื่องท่านนิมิตเห็น เห็นพระ ที่ว่าพระปางนาคปกอายุพันกว่าปีนะครับ อยู่ใต้โบราณสถานแห่งนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดหรือว่าไม่มีอะไรผิดพลาดไปนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นทางขึ้นไปไหว้พระปางนาคปกอายุพันกว่าปีนะครับ ท่านไหนผ่านไปผ่านมาลองลองเข้ามากราบไหว้ขอพรดูนะครับ ดูแล้ว ดูว่าศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับ นี่ครับ องค์นี้แหละครับ ถ้ามาดูด้วยตาเปล่าข้างในจะสวยกว่านี้เยอะเลยนะครับ อันนี้ผมถ่ายมากล้องไม่ค่อยดีด้วยครับ อันนี้ภายใน ผมเรียกว่าภายในโบสถ์แล้วกันนะครับ ที่ตั้งพระปางนาคปกอายุพันกว่าปีนะครับ เนี่ยครับ บริเวณด้านใน เนี่ยครับ องค์นี้นะครับ ปิดทองได้นะครับ แต่วันที่ผมมาทองหมดครับ ก็เลยได้กราบไหว้ด้วยธูปแล้วก็ดอกไม้ครับ อันนี้เป็นรูปปั้นของหลวงปู่เครื่ององค์ใหญ่ที่สุดในวัดนะครับ มองมาแต่ไกลก็เห็นแล้วนี่ก็เป็นค้องที่หลวงปู่เครื่องท่านทรงได้สร้างไว้นะครับ เป็นค้องที่ใหญ่มากๆเลยครับผม ก็จะมีเจ้าแม่กวนจะมีพระศรีวลีด้วยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นพระศรีวลีนะครับ อยู่ใกล้ๆกับพระปางนาคปกอายุพันกว่าปีนะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีต้นตะเคียนนะครับ ขอหวยก็ได้นะครับ แล้วก็มีพระสังกัจจายนะครับ อยู่บริเวณเดียวกันเลยครับ ใกล้ๆกัน อันนี้เป็นทางเดินที่เข้าไปไหว้พระเยียมุนีนะครับ ที่ว่าเป็นองค์ที่สามของประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีอยู่สามองค์ เนี่ยครับ บริเวณด้านหน้าอุโบสถนะครับ ที่ผมเข้ามาแล้วผมก็มากราบไหว้พระประธานที่อยู่ในโบสถ์ตรงนี้เป็นที่แรกเลยครับ เนี่ยอันนี้บริเวณด้านหน้านะครับ โหสวยงามมากเลยครับ วันนี้ผมมาก็มีผู้คนเข้ามากราบไหว้พระกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ถ้ามาเที่ยวจริงๆในนี้ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนี่ก็น่าจะ ไม่พอครับ หรือว่ากำลังพอดีประมาณนั้นเลย ถ้าแบบว่าเที่ยวแบบละเอียดละเอียดนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนมาก เพราะว่ามีจุดให้กราบไหว้และก็ให้ถ่ายรูปแล้วก็ สวยๆหลายจุดเลยครับ อันนี้บนบริเวณรอบๆอุโบสถนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ทางเข้า ผมเรียกว่าถ้ำแล้วกันนะครับ แต่ข้างในสวยงามมากเลยครับ ดูครับ ทางเดินเข้าไป ข้างในเป็นที่ประดิษฐานพระอิยมุนีนะครับ ที่จำลองมาจากประเทศพม่า ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผมพูดผิดไป ผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ พอเดินเข้าไปด้านใน สวยมากครับ ข้างในมีพระ ที่ว่ายืนอุ้มบาตรอยู่ร้อยแปดรูปนะครับ เนี่ยครับ พอเดินเข้ามาก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ เนี่ยครับ จะมี พระองค์ขาวๆที่ยืนอุ้มบาตรอยู่นี่ครับ ใครจะใส่บาตรก็แลกเหรียญได้นะครับ มีอยู่ร้อยแปด ร้อยแปดองค์นะครับ แล้วก็มีพระอิยมุนีนะครับ เนี่ยครับ ตั้งเด่นสวยมากเลยครับ ตรง อุโมงค์ ถ้ำเสือ ผมขอเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับ ถ้าผิดไปผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ข้างในก็สวยงามอย่างนี้เลยครับ สวยกว่านี้ครับ ถ้ามาดูด้วยตาเปล่า บางจุดในวัดแห่งนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ จะมีอีกจุดจุดหนึ่ง ที่คล้ายๆทำลักษณะของเป็น เป็นปากเสือ ถ้าผมดูไม่ผิดอะไรมานะครับ ยังสร้างไม่เสร็จ ถ้าสร้างเสร็จก็คงจะสวยงาม มากเลยนะครับ ท่านไหนมาก็มาร่วมกันทำบุญนะครับ เพื่อสืบทอด พระพุทธศาสนาให้สืบทอดต่อไปนะครับ เออผมต้องขออภัยด้วยนะครับ มีพระ อยู่ใน ใน เขาเรียกอะไรอ่ะ ในถ้ำเสือแล้วกันนะครับ เพราะว่าปากทางเข้าเป็นรูปปากเสือ เขาเขียนว่าร้อยเก้าองค์นะครับ อาจจะรวมถึง พระอิยามุนีด้วยหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ เขาเขียนว่า ร้อยเก้า ร้อยเก้ารูปครับ เนี่ยครับ เขาก็จะมีเหรียญให้แลก แล้วก็มาหยอดตามบาทนี่ได้เลยนะครับ เข้ามาก็ รบกวนว่าให้แต่งตัวสุภาพเข้ามานะครับ ในนี้ เขาเขียนบอกไว้ว่าอย่างนั้นครับผม อันนี้เป็นบริเวณด้านนอกนะครับ เวลาเราเดินออกมา ตรงนี้ก็จะเป็น ศาลาของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็บริเวณนี้ก็จะมี สระน้ำน้อยๆ สามารถให้อาหารปลาได้ครับ รูปปั้นสวยงามมากครับ สวยงามทุกรูปครับในนี้ ผมไม่แน่ใจว่าถ้ำเสือหรือว่าปากทางถ้ำอะไรนะครับ ถ้าผมพูดผิดไปผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่รู้ว่าสวยงามมากครับวัดนี้ สวยงามไม่พอ ยังประดิษฐาน พระพุทธปางนาค พระพุทธปางนาคปก อายุพันกว่าปีไปด้วยนะครับ แล้วก็เป็นโบราณสถานที่ค่อนข้างจะมีอายุมากเลยนะครับ พันกว่าปีนี่แล้วก็สมบูรณ์ขนาดนี้ก็ถือว่า สวยงามและดูแล้วมีความขลังมากเลยนะครับ อันนี้ผมจะพาเดินเข้ามาดูใน ศาลาของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ สวยงามไม่แพ้กันครับในนี้ ขอแนะนำเลยนะครับ ท่านไหนผ่านไปผ่านมา มาจังหวัดศรีสะเกษ แนะนำเลยครับ ให้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนี้ครับ เป็นวัดที่สวยงาม และมีความขลังเป็นอย่างมากนะครับ ในความคิดของผมนะครับ อันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ สวยงามมากครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆ รอบๆศาลาเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ อุโมงค์ที่เข้าไปกราบไหว้พระเอียมุนีนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันครับ แล้วก็ โบสถ์ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ ดูครับ ปั้นออกมาได้ สวยงามมากเลยครับ ผมก็อาจจะตัดต่อไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็ ทำทำไป เท่าที่ทำได้นะครับ อาจจะไม่ได้สวยหรูอะไรมากมาย แต่ก็พยายามนำภาพ เอามาไว้ให้ทุกท่านได้ ดูกันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ พยายามจะปะติดปะต่อเรื่องราว ที่อยู่ภายในสถานที่ท่องเที่ยว ที่ได้ไปมา ให้ได้ดีที่สุดก็ จะพยายามพัฒนาขึ้นครับ อันนี้เป็น ประตูทางทางออกก็ได้ครับ เข้าก็ได้ครับ แต่ผมถ่ายจากทางออก ผมถ่ายจากด้านในวัดออกไปข้างนอกนะครับ ประตูตรงนี้ ส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าน่าแต่ผมจำไม่ผิดก็เป็น เขาเรียกว่า อะไรนะ อุโมงค์เงิน อุโมงค์ทอง หรือว่าอะไรนี่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สวยงามมากครับเนี่ย นี่อยู่บริเวณรอบๆโบสถ์นะครับ ตรงนี้อยู่บริเวณรอบๆพระประธานที่อยู่ในโบสถ์นะครับ อยู่ด้านนอกครับ อันนี้เป็นประตูซุ้ม ด้านนอกที่เข้ามาทางเข้ามาในโบสถ์นะครับ เนี่ยครับ เวลาเข้าเข้าทางนี้นะครับ ผมมาถึงผมก็เดินเข้ามากราบไหว้พระประธานที่อยู่ในโบสถ์ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ที่แรก จะถูกต้องหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน เวลาไปที่ไหนมาไหนก็ ผมไม่รู้ว่า ถูกต้องหรือเปล่านะครับ แต่ผมจะไปไหว้พระประธานที่อยู่ในโบสถ์ก่อนทุกครั้งนะครับ เนี่ยครับ สวยงามมากเลยครับ ถ้ามาดูด้วยตาจะบอกว่าสวยกว่าที่ผมถ่ายมาไว้ให้ดูเยอะเลยครับ อันนี้อยู่อีกฝั่งนึงนะครับ ของโบสถ์ ครับ ถ้าเดินรอบๆโบสถ์ก็จะเจออย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับ วันที่ผมไปผมเดิน อยู่ในนี้ประมาณ สามชั่วโมงกว่าได้ครับ แต่สถานที่ของวัดก็ไม่ได้กว้างขวางมากนะครับ ก็น่าจะประมาณ สี่ห้า ไร่ได้ครับ นี่ครับพระที่ ตั้งอยู่หน้าโบสถ์พระองค์นี้แหละครับที่ถ่ายไกลๆมาแล้ว สวยมากเลยครับยิ่งดูใกล้ๆยิ่งสวย ผมจะบอกว่า วัดนี้ถ้ามาดูด้วยตาถ้าไม่ผ่านกล้องอย่างที่ผมถ่ายมาสวยกว่านี้เยอะเลยนะครับต้องต้องบอกอย่างนี้จริงๆเลยว่าที่ผมถ่ายมาเนี่ยไม่ได้สวย อย่างมาดูด้วยตาเปล่าเลยนะครับ เนี่ยครับ จริงๆเมื่อก่อนนี้ตรงนี้คงจะเป็นทางเข้าของหน้าโบสถ์นะครับเวลาเข้ามาก็จะเจอต้องเข้าทางนี้แหละครับ แต่ตอนนี้เขาปิดไว้ครับเขาไม่ให้เข้าต้องไปเข้าทางด้านหลังที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ แต่ฝั่งนี้สวยมากเลยครับเนี่ยบริเวณ ผมเรียกว่าบริเวณด้านหน้าแล้วกันครับ ส่วนตรงนี้เป็นบริเวณด้านหลัง แต่เวลาเข้ามาไหว้พระครับ เข้ามาไหว้พระประธานต้องเข้าจากทางด้านนี้นะครับแต่ผมเข้าใจว่าทางด้านนี้เป็นด้านหลังนะครับ เนี่ยครับบริเวณรอบๆโบสถ์แห่งนี้ก็จะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มีเทพเทวดา ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณ อยู่รอบๆประมาณนี้ครับ สวยงามมากครับ บางที่ถ่ายรูปออกมารูปอาจจะสวย แต่ว่า พอมาดูด้วยตา ก็ไม่สวยขนาดในรูปแต่สถานที่แห่งนี้ วัดสระกำแพงใหญ่แห่งนี้โอ้โหผมบอกได้เลยครับว่า สวยมากสวยกว่าที่ผมถ่ายมาไว้ให้ดูนี่เยอะเลยครับผมต้องขอพูดพูดคำนี้นะครับ อาจจะ เอาลงวนไปวนมานะครับ ตัดต่อออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ได้เห็น ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ ถ้าท่านใดมาก็ ผมก็ว่าน่าจะต้องร้องว่าว้าวเหมือนกันแหละครับ คงต้องตื่นตาตื่นใจ แน่นอนนะครับ ใครผ่านไปผ่านมา แวะเข้ามากราบไหว้นะครับ พระปางนาคปกอายุพันกว่าปีครับ สถานโบราณสถานแห่งนี้ก็อายุพันกว่าปีเช่นเดียวกันครับ แต่ยังคงความ ความ ดูแล้วยังสมบูรณ์อยู่ครับผม เนี่ยครับภายในก็จะประมาณนี้ เนี่ยครับ ภายในโบราณสถาน ที่อยู่ตรงหน้าวัดสระกำแพงครับ ก็คืออยู่ติดกันเลยครับกับโบสถ์ ที่จอดรถก็กว้างขวางนะครับ ขับมาแล้วก็จอดได้เลย จอดรถได้กว้างขวาง จอดรถได้สะดวกสบายครับ เนี่ยพอออกประตูมาก็จะเจอโบสถ์ที่ตั้งอยู่ตรง หน้าโบราณสถานแห่งนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ อยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้เลยครับ โบราณสถานแห่งนี้ก็มี ทางขึ้นลงสี่ทิศ เหมือนกันนะครับ ก็จะมีคล้ายๆกันหมดทุกที่กับโบราณสถานทั่วๆไปนะครับ อันนี้เป็นภายในวัดนะครับ บริเวณ มุมทั่วๆไปภายในวัดครับ สวยงามครับ สวยมากเลย อันนี้ทางที่เข้ามากราบไหว้สรีระ สังขารที่ไม่เน่าไม่เปื่อยของหลวงปู่เครื่องนะครับ ท่านใดมาแล้วอย่าลืมมากราบไหว้ สรีระของท่านเพื่อเป็นสิริมงคล แก่ตัวเองและครอบครัวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เอาไว้ไปเที่ยวที่ไหนมาแล้วสวยๆก็จะเอามาลงไว้ให้ทุกท่านได้ ได้ดูได้ชม กันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม